สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม วันที่หนึ่ง สายฟรี <laughs> มาสิมาลองเบิง วันที่หนึ่งสายฟรีวันนี้เราก็จัดมาแล้ว อันนี้เขาก็ซื้อซื้อพลังงานที่ สองร้อยห้าสิบ สองครั้ง แล้วก็ คงแล้วก็ โฆษณากะเอาพลังงานเนาะ พอได้พลังงานสี่รอบ อันหนึงได้เอาเพชร อันใดพลังงานก็ดี ตอนนี้อยู่ เราก็จบที่ เอ้า เฮาก็น่าสิจบที่เวลยี่สิบเจ็ด จบเวลยี่สิบเจ็ด พลังที่ ต่อก็ ตอนแรกได้อีกสิเหลืออีกห้าสิบ ห้าสิบห้า เฮาก็ เกือบเวลยี่สิบเจ็ดละคิดว่า คันฮอดก็บ่เป็นหยังบ่ฮอดก็บ่เป็นหยังหั้นนะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ ร้อยสิบเก้า พลังที่สองแสนสองหมื่นหก ตาม ตามเป้าหมายเนาะ ประมาณนี้ละ นี่ทีมของข่อยใน จี โฟร์ จี โฟร์ ได้จากตัวเหลืองคือ ซุ่มซุ่ม ข่อยซุ่มแต่ เต็งก็ สุ่มแต่ตัวเหลืองเนาะกับตัวม่วง สุ่มเหรียญไปสามใบ สุ่มเหรียญสุ่มตัวม่วงไปสามใบเนาะนี่อันนี้พอได้สุ่มอยู่ อันนี้ยังไม่สุ่ม แล้วก็เพราะว่าสุ่มเพราะว่าสุ่มไปแต่ตัวเหลืองก็ได้ จี โฟร์ เนาะอันนี้ก็ ว่าสิจัดแพ็กอันนี้อยู่ เพราะว่าเขาสิดอง แล้วก็ไปซื้อตัวดำก็สิดีกว่า ก็สิ ดองให้มันครบสองร้อยยี่สิบใบค่อยสิสุ่ม คือคือสิสุ่มแต่ตัวม่วงเออตัวเหลืองอย่างเดียว กับอาจจะเป็นตัวม่วงนำก็ได้ เอากะ เดี๋ยว ด่านเราก็ทันได้ผ่านได้ฮอด ได้ครบ <laughs> สามสิบ สามสิบดาวอยู่ ประมาณนี้เนาะ มาหาเบิ่ง ท็อปเซอร์เอ้ยอันดับหนึ่งก็เป็นอันนั้นอันนี้ก็กิกี้วะ กิกี้ ราชากิกี้ แล้วก็กิวโนหนึ่ง เบิ่งเบิ่งกิวข่อยอยู่อันดับใดวะ เขาเจ้าเตะข่อยออกเอาอันดับที่สี่สิบแปด อันดับที่สี่สิบแปด เพราะว่า คันสิได้ดันมาฮอดสุดก็ต้องอัดสุดเบิ่ง ปองม่วงข่อยเหลืออยู่สาม ก็คืออัดสุด ไปหาฟาร์มของอันนี้ เกลือล้วน <laughs> สองสี่หกแปดแปดอัน มีแต่ป้องกัน ใส่ให้เบิด ประมาณนี้ อันนี้ก็อัพเลเวลได้ แต่ว่าภารกิจก็ครบเบิดแล้ว เอ้า เอามาตัวนี้ ภารกิจก็ครบหมดแล้ว นี่เนาะ แลกยงแลกหยังกันครบเบิด เพชรก็ดองไว้ ดองอย่างเดียวอันนี้ ตัวแดงก็สิดองตัวแดงก่อน ก็สิอาจสิมีซื้อตัวแดงตัวดำพร้อม เพราะว่ามันมีเวลาอีกเล่นอีกหลายเนาะ มาเบิ่ง นี่ก็สายฟรีของเราเนาะนี่บ่มีหยัง เอามามื้อนี้ก็ตบตีผู้ใดบ่ได้ดอก แต่ว่าม่วนเด้เซิร์ฟใหม่นี่ก็ตบตีในหมู่นี่ล่ะ สองแสนสาม คอจีนอตมาเบิ่งดูล่ะ แต่ข้อยบ่ได้ตั้งค่าอิหยังดอกว่า อู้ใต้ดิน ตายแล้วเขายิงก่อน ล้มเด้เป็นจั่งซี้ข้อยนี่ล่ะสิล้ม ไอ้ระเบิดปืนจักรกล ฟิตยิงพลังขึ้นเตาตูมเจ็ดหมื่นเรียบร้อย อู้บ่เป็นหยังเว้ยจีนอดข้อย จีนอดข้อยยังไหว ยังไหวยังชิว ปั่นลูกรักจีนอด เอาขอยิงหนาขึ้นแหน่พลังขึ้นเตายิงตูมเข้าไปสี่หมื่นสี่โอ้โห โอ้โหสองดาว ชูเอาเอาระเบิดปืนจักรกลยิงตำหกพันตูมโอ้โหแพ้เดี๋ยว จัดทีมกันบ่ได้จัดทีมตบตีชาวบ้านเลยนี่ทีมตบตีชาวบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าของเขาข้อยก็ของก็บ่ได้ใช้ความเร็วเนาะเลยบ่ได้จวดปานใดหมื่นเก้าเขาเจ้าซุ่มกันไปคนละสี่โลคันห้าสิบใบก็สิประมาณจักห้าโลในหกโลพู้นแหล้วหกโลหกสิบใบก็สิเป็นห้าสิบกว่าใบคันผู้ใดฟ้าวก็ซุ่มอันนั้น เอ้าบ่ถูกใต้ดินใต้ดินมีอันนั้นใต้ดินมีไอ้ชูเข้าไปใต้ดินมีเอ้าใต้ดินพี่โหลดอีกแล้วชูเข้าไปตายสวย เขายิงขึ้นมาได้บัดนี้พายุคลั่ง <laughs> พายุนรกฟูบุกิโอ้ได้ฟูบุกิสามสิบห้าบาทว่าฟูบุกินี่เพราะว่ามันออกยากอยู่เดะแรกๆฟูบุกิระเบิดยิงเทื่อเดียวหายยกตี้พลังมันห่างกันเนาะเราก็ ฝึกแต่ว่าบ่ได้เล่นฝึกฝนตัวละครอยู่เอาเพชร นี่ก็แพ็คอันนี้บ่มีหยัง มาเซิร์ฟนั้นข้อยก็เล่นอยู่เดะเซิร์ฟไอ้ หกศูนย์หนึ่งเนาะ เล่นอยู่ แพ้สายฟรีก็เลยบ่มีก็กระจิตกระใจเล่นละ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม มื้อแรกเราก็ อัดสุด ก็ประมาณนี้ ไปแล้วครับ